ตนา
โอ้ยไม่ละพี่
ป้าไปไหนมา
อืม
อ๋อนี่คือมือถือป้ารัตนาเหรอ
ไม่ใช่นี่
แล้วของใครครับ
ไม่ใครมาวางไว้ล่ะ ไม่รู้ไม่ทราบเลย
เอ้า แล้วมือถือป้ารัตนาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีนี่พี่
ฮะ
ไม่มีหรอก
ฝากกดแชร์ครับ ฝากกดแชร์
อืมอ่าอ่า
ฝากกดแชร์ เดี๋ยววันนี้ป้ารัตนานะฮะ จะทำเมนูดูนะฮะ
ไม่ทำ
กุ้งแม่น้ำตัวเบลเลอร์เลยป้า เห็นไหมกุ้งแม่น้ำหมักน้ำปลาร้าวันนี้ครับป้า นี่ตัวอะไร
มองไม่เห็นเลยนะ
อะไร
กลางคืนแล้วตามันไม่ดีเลย
ป้าทำไมปากดีล่ะทำไมตามันไม่เห็นอ่ะ ตัวอะไรป้าเนี่ยตัวอะไร เน่เน่เน่
พี่ก็บอกไปดิ
นี่เหรอ
อืม
ตัวอะไรป้า
เดี๋ยวพระพระพูดกับคนบ้าน
ป้าตัวอะไรเนี่ย
เลยนะไม่รู้เลยเนี่ย
ป้าไม่รู้จักกุ้งเหรอ
เออกุ้งกุ้งกุ้งตะกี้มองไม่เห็นเลย
เอ้า
ตาไม่ดี
ป้า ป้าลองมือจับดู
เออกุ้ง
ป้ากินกุ้งไหม
ไม่ทานละค่ะ
แล้วป้าแดกอะไรอ่ะ
กูแดกข้าวของกูในชีวิตบ้านที่แท้จริงพระสงฆ์พูด
อ๋อแดกข้าว วันนี้ครับเมนูเด็ดครับ
ตำรวจมาพูดกับพี่โนดเยอะเลย
กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำ หมักน้ำปลาร้า ก่อนเราจะทำเมนูครับ เรามาคุยกับป้ารัตนาก่อน ฮัลโหล พี่ ป้า พี่มาวะเรื่องอะไรไม่รู้
ไม่ใช่หรอก
ลองคุย ลองคุย
ถ้าจริงได้ยินเสียงแล้ว
ก็ลองฮัลโหลสิ ดังๆหน่อย
ฮัลโหล
ดังๆอีก
ไม่มีใครพูดเลยเหรอคะ
มี
ก็บอกก็บอกกับ พระสงฆ์ให้ไอ้นี่ตายเลยนะ
ป้าคุยใครอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
พี่โน่นะป้า
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ฝากกดแชร์นะ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์ด้วย เออ ฝากกดแชร์นะ ฝากกดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูเด็ดๆนะครับ กุ้งแม่น้ำหมักน้ำปลาร้าด็อกเตอร์พีครับ เมนูนี้รับประกันว่ากุ้งเนี่ยไม่ได้ซื้อครับ แต่ไปงมมาครับ ป้ารัตนาเขาไปงมศพ ปรากฏว่าไม่ไม่เจอศพไปเจอกุ้ง
กูไม่ได้งมหรอกไอ้ปากหมาพูดอย่างนี้ก็ขอให้ตายเร็วเลย
คือกุ้งอันนี้ความจริงอ่ะป้ารัตนาเขาเขาไปงมศพ ป้ารัตนาเนี่ยเขาทำงานมูลนิธิ เกี่ยวกับพวกงมอ่ะ
อืม
เกี่ยวกับพวกขโมยอ่ะ
อย่าไปฟังนะไอ้นี่แหกแหกเสียงแหกเรื่อง
เกี่ยวกับพวกการโจรโจรกรรมอ่ะ ปรากฏว่าไปเจอกุ้งแม่น้ำก็เลยได้กุ้งแม่น้ำมาประมาณตกเกือบสิบโลเลย แต่เราก็เลือกดูนะ หลายคนสงสัยว่าไอ้กุ้งแม่น้ำตัวผู้เนี่ยมันแพงมากเลย แต่เนื้อน้อยมากเลย มันมีแต่หัวกับกับกล้าม ก็แปลกนะคน ส่วนตัวเมียไม่ชอบกิน ชอบกินตรงเนี้ย ผมก็งงว่า และหนักมากครับตัวเนี้ยหนักมากเลย บอกก่อนมันอ่ะป้าลองถือโชว์หน่อยนะ
ก็ถือไปสิ
ก็ให้ถือไง
เหี้ย เบิกบ้านกูที่มีคนมาเลยตำรวจจะมากันแอบยิง
เออ ไม่คิดจะช่วยกันทำมาหาแดกบ้างเลย
และบ้านกูมาสัตยายเรื่องนี้แหละ
ก็ถือบ้างดิ
ต้องพ่อแม่กูอยู่ศักนิรัตดาวาสนาดานไหนมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
ป้า ไหม
เด็ก มึงนะเดี๋ยวตำรวจมากัน
เดี๋ยวให้นี่หนีบเลยเดี๋ยวให้หนีบเลยนะ อย่านะ
มึง
วันนี้ แล้ว ไหวแบบนี้แดกอย่างเดียวอ่ะ
ดูมันพูดสินะแดก
เอามึงใส่มาเลยมึงนั่งงดมึงนั่งงด
วาสนาแต่ไหนมาโนด จับมือหน่อย
อืม
สุดยอด
โย
ฮะ
ตัวอะไรเนี่ย
กุ้งใช่ไหมเจ๊
เอฟ ซี ครับฝากกดแชร์นะฝากกดแชร์ด้วย
ให้ตายเร็วเลยนะเด้
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์นะครับเดี๋ยวเราจะทำเมนูกุ้งหมักน้ำปลาร้ากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆตัวโตๆตัวใหญ่ๆตัวโตๆตัวใหญ่ๆเลยนะวันนี้เมนูเด็ดมากป้า
พี่โนดนำตำรวจมาเยอะ โว้ย
ทำเป็นไหม
กูไม่เป็นหรอก
แดกไหม
เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดคำนี้นะพระสงฆ์พูดกับคนบ้านใต้ไปแล้วว่าไอ้คนบ้านใต้แจกมายิง
ถามว่า
ถูกต้องถูกใจ
ไม่ให้พูดคำนี้แต่พอป้าพูดอ่ะ ป้ากินไหม
กินไหม
อะไรอ่ะ
กุ้งอ่ะ
เอากินกินอ่ะ
กินกับอะไร
ต้องสุกสุกนะ
ก็ป้าจะกินของดิบไม่ใช่เหรอ
มึงแดกสิ
แน่
มึงแดกสิ
แน่เมื่อกี้พอผมพูด
เดี๋ยวพี่โนดมา
เมื่อกี้พอผมพูดหาว่าหยาบคายพอป้าพูดมาไง
มึงอย่ามาชี้กูอย่างนี้นะคนแถวนี้เขาบอกแอบจะยิงมึง
ก็ป้าชี้ผมก่อนนะ
ไอ้สัตว์
ก็ชี้ก่อนทำไมล่ะ
พระสงฆ์บอกคนแถวนี้แล้วเขาถือปืนกันตลอดเลยทั้งเหนือมันเหนือมันใต้เพื่อนพี่โนดเยอะ
เออ ชี้ก่อนทำไมอ่ะ ไม่ต้องทำปากแบบนั้น
กูจะทำอย่างนี้เนี่ยมึงมานั่งชี้หน้ากูทำไมล่ะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
โยมเคลียร์ ฝากกดแชร์นะฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ด้วย ไอปอนมึงแชร์เข้าเพจแฟมิลี่ด้วยไหม แล้วก็กลุ่มอ่ะ มันโดนปิดกั้นแน่เลยใช่ไหม โดนปิดกั้นอ่ะ ไอโยมคุยก่อน
มันโดนปิดกั้นนะเจ๊เนาะ ใช่ไหม
ในบ้านนี้เหรอ
ไม่ใช่เนาะเนาะฮะ
คนที่ดีๆคือพี่โนดศักดินรัตดาวาสนาดนัย
ด้านในมาโนด
ทำกันทั้งนั้นเลยคนที่เหี้ยนะ
ทำอะไร
บ้านกูอะชีวิตจริง
แล้วทำอะไรทำอะไรต่อ
พระสงฆ์โพด
แล้วก็ทำอะไรอ่ะ
คนที่เหี้ยมาทำสิ่งที่ไร้ค่าพระสงฆ์เอาตีนกระทืบเลย
อย่ามาหยาบคายป้าอย่ามาหยาบคาย
มึงก็อย่าอย่าพูดหยาบคายมึงไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลย
ป้าหยาบคายมากเลยนะป้า
คนแถวนี้เขาถือปืนกันแล้ว
ไม่จับไม่จับ
ป้าป้าหยาบคายมากเลยนะ
มึงก็อย่าพูดหยาบคายมากเลยนะ
ป้าหยาบคายก่อนนะ
มึงก็หยาบคายก่อนนะก็จะเหี้ยก่อนนะพระก็จะเอาตายก่อนนะ
เด็ด
ถูกใจเลยจะจำ
เดี๋ยวจริงชีวิตจริงก็จะเกิดแล้ว
ไม่มีใครหยาบคายเท่าป้าเลยนะ
มึงหน้าด้านมาอยู่บ้านกูอ่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็แอบยิง
ยกยกยก จ้า
ใช่ไหม เขาไม่ได้อ่ะ
อ่ะไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
ทำได้ คนชีวิตไม่แท้จริงนะคนมันเหนือมันใต้ก็พูดกันแล้ว เอาตีนกระทืบกันหมดเลย
เขาว่าไงเจ๊
เอาเหอะไม่ต้องหรอกภาพบัญชาการคนนะคน
บอกหมออย่านานนะ
อืม
<laughs> ไปไม่เป็นนะ
กุ้งอยากกินกุ้ง
กุ้งแม่น้ำโอ้โห เจ๊เดี๋ยววันนี้กินกุ้งกันนะ เดี๋ยวให้
มึงไม่ต้องมาตบมืออย่างนี้หรอกนะ
อ๋อจบเลยตะกี้ยังจับมืออยู่เลย
พระ พระมองดูมนุษย์ทุกคนเนี่ยใครเป็นยังไง
พี่เขาไม่อยู่แล้วเราเราทำกินก่อนไหม
ในครัวมีอะไรไหม
มี
โอเค
เจ๊เอาข้าวปะล่ะ
เดี๋ยวต้องกินข้าว
อืม
เดี๋ยวรอกินพร้อมกุ้งเดี๋ยวรอกินพร้อมกุ้งนะ
เดี๋ยวจิ กุ้งไม่กินแล้วนะกินกับข้าวอื่นเถอะ
นี่กินกุ้งนี่แหละมีอันนี้กินก็ต้องกินอันนี้จะไปเลือกกินทำไมเล่า
ไม่ไหวเลย มึงก็แดกอันนี้แดกอันนี้แดกอันนี้
อ่าจะไม่จะพูดอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่โนดนะชีวิตจริงนะพระสงฆ์ช่วยแล้ว ต้องปัด
อุ้ย
แล้วเสกมีอันเป็นไปในบ้าน เดี๋ยวตำรวจมากันเยอะ
<laughs> รอ เดี๋ยวรอหมอก่อนแป๊บหนึ่ง นะรอหมอก่อนนะ อย่ามองตาด้วยหมอ
ตัดผมมาใหม่เลย
บีเรียก พี่ต่องไหม ช่วยกัน
ตองเลยป่ะ ตอง
เที่ยวข้าวได้ไหม
พี่ตอง อ๋อคุยโทรศัพท์อยู่ อ้าวเพราะจอมันขาว พี่พรก็ไปไม่เป็นพี่ปอก็ไม่ ไปคุยพัฒนาคุยโทรศัพท์ไม่ต้องคุยแล้ว
อ่ะ
รู้แล้ว รู้แล้ว ก็ใช่ เขาจะให้ไปคุยป้ารัตนา
ฮะ
เออไปคุยป้ารัตนานะเพราะว่าเออ
ป้าจ๋า
เออเนี่ยแน่นอน
สวัสดีครับ
นั่นแหละ
ลูกพี่ดนัยเจ๊
สวัสดีครับลูกพี่ดนัย
ลูกพี่ดนัยนั่งลง
นั่งลง
อ่ะครับ อันนี้กุ้งใครอ่ะ ป้าจ๋านี่กุ้งใคร
คุยกับเขาสิ
กูไม่รู้
กุ้งกุ้งป้าจ๋านี่กุ้งใคร
ตอบไปเลย
ไอสัตว์
ก็ก็ตอบสิก็จะถามว่ากุ้งใคร
เฮ้ยไม่ต้องถามอย่างนี้นะคนบ้านใต้ก็พูดเป็นแถวเลยเอามือกระทืบเลยขากระทืบ
พี่เจเขาบอกจะกินดิบเอาไว้กินดิบ
ไม่ได้กินดิบไม่ได้นะกินดิบไม่ได้โอ้ย
บัญชาการปากกันนะเดี๋ยว คนข้างนอกจะมาแอบ
กิน
ตั้งหลักไม่ทัน
ยิงกันจริงๆเลย
กินดิบไม่ได้นะ
เจ๊แผลที่ปากก็ไม่หายเลยเนี่ย
หมอปลาเขากำลังไปหาวิธีทำให้ป้ากินอยู่
เดี๋ยวพี่โนดมา พี่ศักนิ
ดีนะ
ป้า
นมา
มีแหวนอะแหวนอยู่ข้างนู้นดีกว่าโดนแหวนไหม
ทำเลยป้าทำเลยดีกว่า เลาะ โดน
สองสอง
อ่ะกินเลยคนละตัว
มึงนี่หน้าหีอย่างนี้คนจะมาแอบยิง
คนละตัว
อย่าด่านะ
พระสงฆ์จัดการกูจะด่ามึง
ด่าได้แต่ห้ามทำร้าย ห้ามทำร้ายนะด่าได้แต่ห้ามทำร้าย
คนแถวนี้จะแอบยิงมึงอ่ะ
ก็มาสิ
เออพระจัดการ
เอามาสิ
ไอ้สัตว์
ทนมานานแล้ว ทนมาหลายครั้งแล้วด้วย
เอ้ยทนไปเลย
ไม่ทนแล้ว
ไอ้สัตว์
ไม่ทนแล้ว
เดี๋ยวพี่โนดมา
ทนที่ทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
ศักนินรัตดาววัฒนาดานในมโนรัตนวัฒนศรีลุงพระสงฆ์ก็พูดคำนี้
แล้วแล้วพ่อสถานแม่สะอิ่งไปไหนพ่อสถานป้าจ๋า
เออ
ป้าจ๋าพ่อสถานแม่สะอิ่งไปไหนอะ
อยู่หรอก
ก็ไม่พูดด้วยอ่ะ
กูไม่พูดกับมึงเลยไอ้หน้าเฮีย
อืมตายหน้าลอยตาด่า
เดี๋ยวคนบ้านใต้เขาจะแอบยิงเนี่ย พระสงฆ์สั่ง
วันนี้ป้าจ๋าไปไหนมา
คุยกับเขาสิเจ๊คุยกับเขาสิ
ป้าจ๋า ป้าจ๋า
กูไม่คุยเลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้หน้ายีหน้าควย
อ้าวอ้าวอ้าว
ทำไมพูดงี้ล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเอาเดี๋ยวมันตีมือเอาเดี๋ยวมันตีมือนะ
เอาสิเอาสิเอาสิอาจจะกินอยากจะกินไม่ได้ยังไม่สุกเลย
กูจะแทงมึงน่ะ
อ๋อเอาสิ
ไอ้สัตว์
ป้าจ๋า
มึงปากไม่ดีกันเลยนะ
ป้าละปากไม่ดี ต่องยังไม่ได้ว่าอะไรป้าเลยมีป้าด่าอยู่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวกูจะบอก